สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ วิศวกรนะครับนะก็คือผู้สร้างนะครับแล้วก็จะมีโมเดลนะในการมองในการสร้างแล้วก็ในการควบคุมนะครับตามแผนผังอย่างเนี้ยนะในระบบของการป้อนกลับนะครับก็คือเริ่มต้นมันจะมี Input นะครับคือพวกสัญญาณขาเข้านะฮะหรือว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัว controller นะตัวควบคุมแล้วก็ให้กระบวนการดำเนินไปและเมื่อผลลัพธ์ออกมานะครับเป็นเช่นไร Output มันก็ดึงสัญญาณนะครับจาก Output นะครับป้อนกลับเข้ามาอาจจะมีการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์หรืออะไรประการใดนะเข้ามาที่ Input อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ controller สามารถควบคุมระบบให้มีเสถียรภาพอันนี้คือโมเดลรูปแบบนะครับของงานทางวิศวกรรมนะที่เป็นระบบปิดมีการป้อนกลับและการควบคุมนะที่เขาใช้ในการสร้างสิ่งต่างๆนะครับเช่นระบบไฟฟ้านะครับระบบควบคุมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับนะจึงทำให้นะผู้ที่เรียนวิทยาศาสตร์นะครับวิศวกรรมศาสตร์มีความเชื่อมั่นนะว่าตัวเองเข้าใจนะกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะว่าสามารถควบคุมมันได้นั่นเองดังนั้นนะครับนะวิศวกรในอดีตนะจึงมีการสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่นะใหญ่โตมโหฬารอย่างเช่นเรือไททานิกนะครับเรือที่ไม่มีวันจม วิศวกรสร้างเรือที่ไม่มีวันจมนะครับเขาเชื่อแบบนั้นนะครับ unsinkable ไททานิกนะครับนะด้วยรูปแบบโมเดลแบบนี้นั่นเองนะว่าเมื่อมีอะไรนะครับที่เป็นระบบและสามารถควบคุมได้นะด้วยตัวควบคุม controller หรือผู้ควบคุมนะครับแล้วก็สร้างมันขึ้นมามันก็จะมีเสถียรภาพมันเองแต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีนะครับนะผู้ที่สร้างนะและเชื่อมั่นว่าเรือไททานิกนะครับไม่มีวันจมนะวิศวกรเชื่อว่าสร้างเรือที่ไม่มีวันจมกันแล้วนะครับแต่แล้ววันหนึ่งมันก็จมลงนะครับสู่ก้นมหาสมุทรอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่านะครับระบบนะที่ดูเหมือนนะมีตัว controller ตัวควบคุมดีแล้วมีการป้อนกลับที่ดีแล้วนะจับสัญญาณทุกอย่างมาให้มีเสถียรภาพแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถนะครับจะต้านทานนะกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะครับกฎไตรลักษณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิศวกรสร้างเรือที่ไม่มีวันจมแล้วมันก็จมเช่นเดียวกันนะครับวิศวกรเป็นผู้สร้างนะก็ใช้รูปแบบโมเดลนี้แหละครับในการสร้างนะครับ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายขึ้นมาในโลก อย่างง่ายๆนะครับ การสร้างเขื่อนกั้นน้ำนะ เขื่อนกักเก็บน้ำก็เป็นนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่วิศวกรก็สร้างมาจากรูปแบบโมเดลที่ผมพูดไปแล้ว ก็คือมีการสร้างเสร็จแล้วก็มีการนำสัญญาณนะฮะขาออกที่เป็นผลลัพธ์เนี่ยป้อนกลับเข้ามา เพื่อควบคุมนะครับนะเขื่อนที่สร้างขึ้นมาให้มันแข็งแรงให้มันปรับนะปริมาณน้ำการไหลออกของน้ำให้มันเกิดเสถียรภาพนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความสามารถหรือความเชื่อมั่นนะของวิศวกรนะที่เรียนรู้กฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับธรรมชาติแล้วใช้ความรู้เชิงวิศวกรรมการประดิษฐ์การสร้างนะครับแล้วก็มีโมเดลของการสร้างนะการป้อนกลับให้มีเสถียรภาพแล้วเขาก็สร้างเขื่อนนะที่คิดว่าไม่มีวันจะพัง นะครับ แล้วแล้ววันหนึ่งมันก็พังนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเพื่อจะเปรียบเทียบนะให้ดูว่าอะไรที่มนุษย์เชื่อมั่นนะครับว่าควบคุมมันได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอำนาจการควบคุมที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับมันอยู่ที่วิศวกรผู้สร้างนะครับนะหรือว่าใครที่มีอำนาจในการควบคุมมัน นะ นั้นผมเล่าให้ฟังนะครับวิศวกรสร้างเรือที่ไม่มีวันจมแล้วมันก็จมสร้างเขื่อนที่ไม่มีวันพังแล้วมันก็พัง นะ เพราะอะไรครับเพราะว่าการสร้างด้วยรูปแบบโมเดลต่างๆเนี่ยนะบางทีเราเข้าใจกฎเกณฑ์ธรรมชาติก็จริงอยู่ แต่ด้วยความประมาทนะด้วยความอหังการก็ดีนะความไม่รู้ก็ดีความหลง นะในตัวตนในตัวเองก็ดี นะครับนะความไม่เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงในกฎไตรลักษณ์นะทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเป็นธรรมดา นะครับ เช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามองถึงทางด้าน เศรษฐกิจการเงินนะครับ เรามั่นใจได้อย่างไรนะว่าวิศวกรรมทางการเงินนะครับ Financial Engineering เห็นไหมเขาพูดถึงเรื่องการเงินนี้เป็นวิศวกรรมเหมือนกันนะฮะวิศวกรรมทางการเงิน Financial Engineering นะครับนะการวางผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับนะวางระบบกฎเกณฑ์ต่างๆทางการเงินนะมองแบบเชิงวิศวกรรมซึ่งแน่นอนผมก็สามารถมองได้เป็นแบบระบบปิดที่มีการป้อนกลับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะเราจะทราบได้อย่างไรนะครับว่า เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าวิศวกรรมทางการเงินจะไม่พัง นะเมื่อ มีหลายท่านเชื่อทฤษฎีนะครับ เอ็ม เอ็ม ที Modern Monetary Theory พิมพ์เงินออกมามากมายและสามารถควบคุมนะความเร็วนะของมันได้สร้างหนี้สินออกมาตั้งมากมายนะครับนะ สร้าง Money Supply อุปทานทางการเงินออกมาตั้งมากมายมีนโยบายมาตรการนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่อนคลายทางการเงินออกมาตั้งมากมายสร้างหนี้สินขึ้นมามากมาย ในโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สินครัวเรือนหนี้สินของบริษัทองค์กรเอกชน หนี้สินนะของเอ่อพวกสถาบันการเงินต่างๆแล้วก็รวมถึงหนี้สินของรัฐบาลนะครับซึ่งมันกระจายตัวไปทั่วโลกนะครับทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วและประเทศที่ยังไม่พัฒนา โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับหนี้สินเยอะมากนะครับเป็นเพราะอะไรครับเพราะเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นใน วิศวกรทางการเงิน นะเราเชื่อมั่นในทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ทางการเงิน นะครับ financial engineering นะครับเราจึงสร้างหนี้สินขึ้นมามากมายแล้วเราคิดว่าเราคุมมันอยู่เอามันอยู่ นะซึ่งผมเปรียบเทียบหลายครั้งนะครับว่าเรื่องของการสร้างเงินพิมพ์เงินก็คล้ายๆกับการสร้างเขื่อนนะครับวิศวกรก็มีหน้าที่ในการสร้าง โรงไฟฟ้าบ้างสร้างเขื่อนบ้างนะครับนะสร้างระบบต่างๆบ้างกระบวนการต่างๆบ้างในการผลิต นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยความเชื่อมั่นนะครับในการสร้างต่างๆเนี่ยนะครับที่มากเกินไปที่แฝงไว้ด้วยความประมาทว่าตนเองเข้าใจกลไกตามธรรมชาตินะครับต่างๆแล้วมีโมเดลที่ดีแล้วเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่แฝงด้วยความไม่เข้าใจว่าเราเป็นผู้ควบคุมหรือว่าไหมหมายถึงว่าวิศวกรที่สร้างเนี่ยนะเป็นผู้ควบคุมมีความสามารถในการควบคุม หรือเราพูดง่ายๆก็คือความไม่รู้หรือความหลงในตัวตนของตนเองมีความประมาท คิดว่าตัวเองเข้าใจกฎเกณฑ์ธรรมชาติควบคุมมันได้อยู่หมด สุดท้ายนะครับถึงแม้เราจะมีโมเดลแบบนี้นะมีการป้อนกลับแบบนี้มีเซ็นเซอร์การตรวจวัดแบบนี้แล้วก็มาควบคุมต่อในการออกมาตรการนโยบายต่างๆในเชิงของวิศวกรรมทางการเงินนะครับ เราก็จะมองเห็นว่า ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะพังได้เหมือนกัน เปรียบเทียบกับไปเรื่องของเรือไททานิกที่เราก็ใช้โมเดลรูปแบบนี้แหละครับมีระบบป้อนกลับแบบนี้แหละครับนะที่จะไปพยายามควบคุมเสถียรภาพของเรือไททานิก นะครับที่คิดว่ามัน unsinkable ไม่มีวันจมหรือกลับไปควบคุมในเรื่องของเขื่อนที่คิดว่ามันไม่มีวันจม แต่ตามธรรมชาติก็บอกแล้วว่าการตอบสนองนะครับของมันเนี่ย นะไม่มีใครตอบได้หรอกครับว่าบางทีมันเหนือการควบคุมมันอาจจะควบคุมได้เป็นรูปที่ห้า นะครับถ้ามันไม่เกินนะครับขีดจำกัดของระบบ แต่มันสุดท้ายมันอาจจะควบคุมไม่ได้อย่างในรูปที่สี่แกว่งจนไม่เข้าที่เข้าทางหรือว่าขึ้นสูงแล้วก็ล่มลงแบบรูปที่หกก็ได้ อันนี้ผมเอารูปแบบโมเดลเชิงวิศวกรรมนะครับมาเปรียบเทียบเวลาเขามองเรื่องของระบบนะอย่างเรื่องของการสร้างเรือซึ่งเป็นระบบควบคุมเหมือนกันนะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับไม่ให้เรือจมนะให้มันขับเคลื่อนไปได้ หรือว่าอย่างระบบนะอย่างเขื่อนก็เหมือนกันนะก็มีเซ็นเซอร์นะตัวตรวจจับเป็นการป้อนกลับนะเพื่อตรวจจับว่าปริมาณน้ำมากน้อยอย่างไรนะครับกระแสน้ำนะครับไหลเร็วมากน้อยอย่างไรมันก็มีวันพังนะครับนะระบบควบคุมเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้มาเชิงวิศวกรรมทางการเงินนะครับ financial engineering เนี่ย ที่เรามีมีการประดิษฐ์นะครับ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆทางการเงินมากมายนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเงินมากมาย นะอย่างนโยบายทางการเงินมากมายนะที่เราสร้างขึ้นมาจะทราบได้อย่างไร แล้ววันหนึ่งมันจะไม่พัง ระบบที่ป้อนกลับแบบปิดนี้มันจะเอาอยู่ นะครับ จึงเปรียบเปยเปรียบเทียบให้ฟังว่างานของวิศวกรในการสร้างประดิษฐ์วัตถุสิ่งของ หรือสร้างประดิษฐ์ นะครับทางด้านการเงินที่เรียกว่า financial engineering นะครับความมั่นอกมั่นใจว่าจะควบคุมมันได้นะครับ เรียกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะก็ต้องเข้าใจว่าอีกทางหนึ่งก็คือว่ามันพังได้เหมือนกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นจึงเล่าสู่กันฟังเพื่อทุกท่านได้สติปัญญาได้มองเห็นกลไกของมันนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและทุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ